Okay, let's go.
เออ มารับแม่หน่อย มารับแม่หน่อยก่อนลงมาก่อน ลงมาก่อนนี่ ยังไม่แกะเลย รอให้แกะก่อน แกะเองเหรอ แกะเองเลยอ่ะอยากกิน อ่ะมาแกะดิ <laughs> หนูหิวหนูหิว อยากแกะให้กินแกะให้กิน ชอบของชอบ ของชอบเปิดอู้ร่วงแล้ว ของโปรดหนู กินเร็วจังไม่เคี้ยวเลยเหรอ ไม่เคี้ยวเลยอ่ะกลืนเอากลืนเอา หมดแล้วหมดแล้ว กินอันเดียวก็พอแล้วไม่ต้องกินเยอะเดี๋ยวอ้วน อร่อยเหรอ เลียปากแป๊บๆอร่อยอะดิ อยาก หมดแล้วหมดแล้วพอแล้วกินอันเดียวพอแล้ว อุ้ยดูค่ะ เจ้าอะไรล่ะ โอ้ยหยุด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  หยุด โอ้เล็บยาว เปเปอร์หยุดอยู่นี่ หยุด ขามีแต่รอยเขี้ยวเองอะ เจ็บตัวบอย หยุดไปหยุดหยุด หยุด ออกไปออกไป ออกไป ไพเปอร์ ไม่เอาเจ็บลูก ไม่ออกใช่ไหมไม่ออกใช่ไหม
ถึงแม้ว่าจะเทียบกับเกาหลี แต่อันดับวอลเลย์บอลของไทยก็เหนือกว่า ส่วนวอลเลย์บอลอินโดนีเซียก็ยังคงเหมือนเดิม อีกเป็นหนึ่งก็บอกว่าฮ่าฮ่าคุณน่าจะเป็นตัวสำรองที่ดีที่สุดของทีมนะดาริน และก็มีเม้นตอบออกมาอีกครับเขาบอกว่าฉันไม่คิดว่าเธอจะอยู่บนม้านั่งสำรองนะ เพราะว่าเชฟเอาเด็กจำเป็นต้องเปลี่ยนจริงๆ ในขณะที่สถานการณ์ของทีมตอนนี้กำลังย่ำแย่อยู่ อีกเป็นหนึ่งเม้นต่อมาเขาก็บอกว่า เห็นได้ชัดว่ามีสโมสรเกาหลีจำนวนมากเข้ามาดึงตัวผู้เล่นไทย บางทีพวกเขาอาจจะมองมาที่อินโดนีเซียเร็ว
สงสัยว่าทำอะไร <laughs> นี่มา ดูใกล้ๆแล้ว มาช่วยนวดขาหน่อยแล้ว โอ้ย ปวดขา นวดช่วยหน่อย <laughs> สงสัยว่าทำอะไรไว้ <laughs> นวดช่วยหน่อยแล้ว ปวดขาเนี่ย ทำงานมาน่ะ มาช่วยนวดหน่อยแล้ว <laughs> เนี่ยนวดตรงน่องเนี่ยปวดมากเลยยืนนานเนี่ย มาช่วยนวดเร็วๆ เปอ เปอ ไม่สนละ บอกช่วยนวดช่วยนวด <laughs> สนใจละ ทำอะไรวะ ฮะทำอะไรวะ ทำอะไรวะแบบเนี้ย เอ๊ะงงนะเนี่ย งงนะเนี่ยทำอะไรอ่ะ ปวดกล้ามเนี่ยปวดกล้ามเนื้อเนี่ย พอละเออไม่ช่วย ไปเล่นสิลูกไปเล่นไป Go to play. Good boy. กินอิ่มก็เล่น He's good boy. React. Look, you make a mess, Cooper. Need to let robot clean. He reacts. Come down. <laughs> Look, look, you're coming down. See? See what's that?
You make a mess. Look, you make a mess. He cleaned it for you. You naughty boy. Yeah. He curious. What's that? What's that, bird? เจ้าอะไรล่ะ อืม โอ้ กระโดดทีเดียวได้เลย กินดิ อันนี้รสชาติใหม่เนี่ยแซลมอนเนี่ย แซลมอน นี่ไง หนูไม่กินเหรอคะ เอ๊ะ เอ๊ะบี ของโปรดหนู ชอบกินมากกว่ากินข้าวอีกอะ เดี๋ยวนี้ไม่กินข้าวเลยนะกินแต่ขนม เบาๆ กินคำเล็กๆ โอ้กัดนิ้วแล้ว หกใส่ ที่นั่งแล้ว อีกชิ้นหนึ่งเนี่ย เก็บให้หมด เรา สู้แล้วเอา my finger เปิดยอมแล้ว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 โอ้ยยอมแล้วโอ้ป้าเจ็บ ยอมแล้วโอ้ยเล็บยาว แต่อีกโอ้ควรอีกแต่อีก อ้าว enough no ป้า โอ้โหโหด หยุด ไป ไปเลย ไป ไปเลย ไปเลยหยุด โหดมากเอง
3-2 นะครับ ก็จะบวกคะแนนตามนั้น แต่ถ้า GS
โอ้
เอาชนะ IBK ได้บอกเลยว่าแต้มของ
โอ้ your finger
GS ก็จะห่าง
your nail
IBK ไปอีกนะครับทำให้เป็นงานยากสำหรับการลุ้นเข้ารอบ final
อ้าย
ดังนั้นวันอาทิตย์นี้เป็นโอกาสที่ดีที่ทั้งสองทีมจะคว้าคะแนนให้ได้นะครับและที่สำคัญ
เล็บยาว ไม่ใช่แหละไม่ใช่แหละผิด
GS
นั่นแหละ เออ มานั่งทำอะไรตรงนั้นลูก เรียกร้องความสนใจเหรอ เห็นไหมเห็นเรานั่งดูแต่ทีวีทั้งวัน พอลงจากทีวีก็มานั่งหน้าคอมต่อนะ เรียกร้องความสนใจ <laughs> คูเปอร์ ลงมา จะไปนั่งทำไมตรงนั้นน่ะ มานี่มา เนี่ยมานอนตักเนี่ยแล้ว ทำไมอ่ะ เรียกร้องความสนใจ โอ้ยแมวบ้า เออมานี่มาลูกมา มานี่แล้ว มานี่มานี่มา มานี่ โอ้ขึ้นมาดิ มานั่งตักเนี่ยมา เออ ขึ้นมาขึ้นมา ไม่ต้องงอน ไปไหนอ่ะ มานี่มา เนี่ยนั่งนี่ ขึ้นมา งอนอะไรเนี่ย แม่ไม่ตีหรอกมาแล้วมาตั้ง มานั่ง เออ มานี่มา แม่ ชอบให้เคลียร์ให้เกาคาง ชอบให้เกาคาง นี่มา ชอบแหละเกาคาง ไม่มา มา มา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  เข้ามาหาแล้วเว้ย นั่งหลับอยู่บนมือ ไม่กล้ามานั่งตัก กลัว กลัวโดนจับ ตัดเล็บ เป๊ะ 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 ง่วงเหรอ ง่วงเนาะ ดูท่านอนก็นะ หนู นอนดีๆสิลูก
ผิดกฎหมาย